ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสายถอกนะครับ นี่ก็ พามาดูครับนาโคกนะครับ เกมจนได้นะครับ
เอาดิออก ออกไงวะ ป้าเอาเนี่ยมา
เกมแล้วครับเกมแล้วครับอินเตอร์440นะครับ นาโคกครับนาโคก นี่ก็
พอแล้วพอแล้ว
จวดเลยทีเดียว
เอาเล็กมัน
สวยงามครับสวยงาม
เดินหักออกเร็วๆอีกนะ
เอาสลิงมาลากไหม
ไปดูก่อน
ติดอันนี้เนี่ย ขับเด้อ ขับแล้ว
<laughs> เศร้าขับแล้ว
โอ้ครับ
รถจมปุ๊บเศร้าขับแล้ว <laughs> คือตีนเนี่ย
เจอจนได้นะครับ เสียเป้ครับ สายถอก <laughs> นี่ก็มาเล่นนาโคกนะครับขี้ตมเลอะเทอะเลย
วนอะไรไปวะพี่ หยาบเลยใช่
ครับ
มันมาชะงักเลย ตายตาย
นานนครับนานน มันเหนียวมันแข็งปวด
ไม่อันนี้ฟางมันนะไงฟางมันลาก
มันลื่นเหรอ นาโคกครับพ่อแม่พี่น้อง เอาออกไหมป้า นั่นแหละ เอาเสื้อออกน้ำเด้อ เดี๋ยว เอาเชือกทิ้งนะมันเชือกอยู่พุ่นได้ไหมเซนหนึ่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยถอยเป๊ะ
เดี๋ยวมาติดตรงนี้นิดเดียว
เป๊ะถอยเป๊ะถอย นานนครับนานน อ่ะบุกแหลกกันเลยทีเดียว ไปไงเจ้าเป๊ะอ่ะดึงข้างพุ่น
ไปไม่ออก
นานนครับนานน ใจถึงพึ่งได้ครับเสียหิ่ง ไปแล้วครับนาโคกครับพี่น้อง <laughs> มึงยังจะมีอารมณ์อัดต่ออีก <laughs> ต้องขึ้นแล้วครับ โอ้โห หมุนปุ้ยๆ เลยครับพี่น้อง ดูซิ ดูซิ นาโคก ยอดเลยทีเดียวครับ นาโคก นี่ แต่ไม่เป็นพ่อนะ เออ รถมาลากแล้ว <laughs> ครับ ทีมงานคุณภาพครับ สายถอกครับ สายถอก ถอกไปทั่วทีปทั่วแดน ตรงนี้เละหมดแล้วครับ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ไอ้สูบยาบ้าแถวนี้วะ โอ้โห ได้กลิ่นควันลอยมาแต่ไกลเลย มึงสูบเลย มึงพ่น มันบ่เปลืองของไงวะ <laughs> ได้กินวะ มาอัดฟางกันต่อนะครับ อินเตอร์ครับ 440 นะครับ ขับโดยเสี่ยหิ่งครับ ไอ้อึ่งครับ ยอดเลย ปีหน้าต้องเอาใหม่นะครับ ต้องซื้อฟอร์ดแล้วนะครับ โอ้ ว่าฟอร์ดจะแรงกว่านะครับ ในการลาก โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ FC สายถอกทุกท่านครับ สวัสดีครับ